ถ้ามึงอยากอยู่อยากกลับมาเล่นจริงอะอยากมาอยู่กับพี่จริงๆอะแต่มีข้อแม้นะมึงต้องอยู่ถาวรอะ เอาตรงๆนะไม่แน่กูอาจจะไม่กลับก็ได้นะ
อ้าวลุงยังไงเนี่ย
ผมอะไม่เคยทิ้งน้องแต่น้องอะกำลังจะทิ้งผมกูอยากให้ลุงได้น้องในแก๊งสักคนว่ะที่แบบว่า ไม่ได้เล่นอยู่สตาร์ไม่ได้เล่นอะไรแล้วอะ
หน้าเท่าๆกันอยู่อะตอนเนี้ย 32 23หน้าประมาณนี้มั้งผมไม่รู้อะ
มันก็เก่งอยู่นะแต่ว่ามันทิกใหม่มันไม่ช่ำมันไม่รู้ว่าพี่แบบ อคติเพราะทิกใหม่หรือเปล่าอะไม่รู้ แต่มันเลี้ยงเลือดเป็นนะมันเลี้ยงเลือดเป็นแล้วก็อีกอย่างหนึงมัน ปั๊มยาบักเป็นอะ
ตอนที่รู้จักน้องมาก่อนเมื่อก่อนมาเล่นไม้นะ <laughs> มาบอกเล่นมีดก็งงๆอยู่นะ
ไอคนไหนคนเนี้ยเหรอครับ
ใช่ตอนที่เล่นพี่ตอนอะเมื่อก่อนมันเล่นไม้ดีนะมันบางหลังมันอยากเล่นมีดมั้งมันเลยไปฝึกแต่มีด
วันนี้หล่อจังครับพี่ไมเม็ดเน็ต
ไอพัดมาเองเนี่ย
มาแล้วพี่
สุพัฒน์
ไปยกมาได้ไหมพี่
4 เดือน
มาไปยกมา
เออ
นะไม่ใช่มาอยู่แป๊บเดียว
รอแป๊บนึง รอไอ้แฟรงค์จบก่อน
ตอนนี้ครับ
สวัสดีครับ ขนาดวัดกับตัวฟรียังไม่ชนะลุงคงไม่เอา
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีจ้า
ตัวนี้ไม้แก๊งเก่า คนนี้ตัวแข่งไม้แก๊งเก่าเหรอใช่เหรอคนเนี้ยนะ คนดูบอกว่าคนนี้เป็นเล่นไม้แล้วก็เป็นตัวแข่งด้วย
เอ้าทำไมเขาบอกเขา
ไม่รู้อะอันนี้คนดูก็พิมพ์
หาพี่จิ๋ว พี่จิ๋ว มันอยู่เปล่าวะ
เออว่าไงเวทน้อง
ยังไงเนี่ยสรุปเขาเล่นไม้หรือเล่นมีด
เมื่อก่อนน่ะมันเล่นไม้มันแข่งรายการแฟมด้วย
อ๋อแล้วคนดูมึงรู้ได้ไงว่าไอ้คนนี้มันแข่งรายการวะ
อ้าว
วันนี้ถูกหวยเลขที่มาลีครับ หวัง4แต่สุดท้ายก็เหลือคนเดียว เท่ากับ41
วันนี้ถูกหวยพี่มารีครับหวังสี่แต่สุดท้ายก็เหลือคนเดียวเท่ากับ41เฮ้ยขอบคุณครับน้องถูกหวยเหรอแต่น้องให้พี่100เยียวนะน้องถูกหวยต้องบูชาเยอะๆใครอยากได้ใครเอาเส้นผมไปบูชาจะเป็นเหมือนผมเลย เขาเอาเส้นผมไปบูชาบ้าง ใครเอาเส้นผมไปบูชาจะเป็นเหมือนผมเลย ใครเอาเส้นผมไปบูชาบ้างอะเป็นเหมือนผมจริงๆนะ เอาจริงๆ บูชาได้ ถ้าใครเอาเส้นผมไปบูชา นนทกมีผมด้วยเหรอเอ้าแล้วแต่ขายไม่แพงเส้นละพัน บูชาลูกเกิดมาเป็นเหมือนผมทุกอย่าง อาจจะมีอนาคตไม่เหมือน ลูกของพวกคุณปู่คุณป้าด้วย ผมบอกแล้วนะถ้าใครเอาผมของผมไปบูชาได้เลยอะ
ไว้ก่อนเลยครับ เส้นผมกูนึกว่าแต่เส้นหมอยที่ควยกู
อ้าวไม่มีใครเอาก็แล้วแต่ไม่ได้วอลลี่เส้นละพันไม่ได้วอลลี่อยู่แล้ว อยากได้ก็อยากไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไร มีคนอยากได้เต็มมีคนขอทักเฟซ inbox อันนี้ไม่ได้สาระเอ้ยไม่ได้สาระผมดึงเส้นหนึ่งเอาไปให้คุณได้เลย เอาไหมแค่นั้นเอง
เหม่ออีกแล้วทำอะไรเหม่ออีกแล้วเนี่ย
มีคนจะมาบูชา จริงๆเส้นละพันมีคนเอาไหมกูว่าต้องมีคนตั้งแต่2,500ต้องมีคนอยากให้ลูกเป็นเหมือนผมอะ เฮ้ยโดนมุมบักไอ้เหี้ย
ไม่ต้องงงไม่ต้องงง
ถ้าลูกกูเกิดมาแล้วเหมือนมึงกูฆ่ามันตั้งแต่อยู่ในรูแล้ว
มึงกล้าฆ่าลูกมึงจริงเหรอครับมึงทำเป็นโดว่ามึงเก่งเนาะมึงกล้าฆ่าลูกอย่างนั้นอย่างนี้ที่จริงมึงไม่กล้าหรอกดีใจด้วยซ้ำถ้ามึงได้ลูกอย่างกูอะ รู้ว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าอะ
บอกรักยูสุหน่อยครับจากไฟ
เท่าไหร่อ่ะเฮ้ยได้รักนะครับยูสุ รักนะครับยูสุ แล้วแต่ใครอยากบูชาก็บูใครไม่อยากบูชาก็ไม่ต้องบูแค่นั้นเอง ลูกมึงมีอนาคตอาจจะเป็นสตรีมเมอร์หาเงินเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ได้มึงลงทุนแค่1,000 เดียว แล้วก็นึกถึงหน้ากูอะแล้วก็เวลาแบบไปทำบุญก็นึกถึงทำบุญให้ผมอะแค่นั้นเอง ทำบุญให้ผมอะ โดแรงเกินผมหรือหมอยผมครับหมอยพ่อมึงอะ เอ้า
ไหมครับพี่
เดี๋ยวรอก่อนนะน้องรอก่อน โอ้หลบไม่ทันอีก
สุวัสด์น้องชายสุวัสด์
ครับพี่
พร้อมไหมเนี่ยไม้เองเนี่ย
ได้อยู่พี่ได้
ไอ้แฟงโดน5 win เลยนะพี่รู้ป่ะพี่ตอสไอ้นั่นอ่ะไอ้คนแรกอ่ะ
<laughs>
แล้วพี่ตอนเทสเป็นไงพี่
5-1
เอ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้แฟงโดน10ไอ้แฟงชนะ15
อะไรนะไอ้แฟงชนะเท่าไหร่นะ
ไอ้พัดไป test ไม้เลย
ได้เอาได้พี่
แต่ไม้มันโหดนะเขาบอกเป็นไม้โปรลีกตัวแข่ง
มันเห็นกันอยู่
เออบ้านมันนี่ดิ มันอุ๊ย
ใช่เดินออกวงพี่มัน
มันเนี่ย
ตอน
มันมีอีกวิธีหนึ่ง ถ้ามึงอยากอยู่อยากกลับมาเล่นจริงอะอยากมาอยู่กับพี่จริงๆอะแต่มีข้อแม้นะมึงต้องอยู่ถาวรอะ มึงโอเคไหมล่ะ
ไม่พี่ผมมาแค่มาหาพี่บ่อยๆก็ได้ผมไม่ต้องเล่นแกงก็ได้ผมไม่ได้ซีเรียสอะไรพี่ผมแค่มาเล่นมาหาพี่ก็พอแล้ว
สนใจบูชาครับอยากได้
ไม่กูก็
เล่นก็
ลูกพี่ปากห้อยอ้วนตุ๊ตะต๋อมแตม
มันถามว่ามันดีไหมสังคมภายใน JK มันดีนะ
มันดีพี่มันดีผมรู้อยู่
อืม
แต่ถ้าตรงนั้นตรงที่ที่มามันก็
เอาอย่างนี้ก็ได้เอาอย่างนี้ก็ได้มึงขึ้นอาวุธไว้รอก็ได้แต่ถ้าแบบว่าคนไม่พอหรืออะไรอย่างเงี้ยสล็อตมันโดนแดงอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะลุงเขาอยากได้คนอยู่ยาว
ได้ครับได้
ใช่ลุงก็เลยมาให้เวทมันคัดแบบเขาอยากได้คนอยู่ถาวรจริงๆอ่ะแบบไม่ใช่แบบมาแล้วไปอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าพี่ไก่วินมันก็สองสล็อตแล้วไง
เข้าใจครับ
มันไม่มีเขา
เข้าใจพี่เพราะว่ามันต้องเอาคนอยู่ยาวเลย
มันไม่มีใครชอบเออชอบหรอกการจากลาแบบว่าเออเพื่อน
ใช่ให้พี่ถูกต้อง ผมก็ไม่มีอะไรทำไง
เก็บเอาไว้ก็ได้
มือที่แม่เคยหอมก็กลับมาซ้อมมาตีแม
ผมแค่เข้ามาหาพี่ไงแบบมาเล่นเล่นเฉย่ๆผมก็ไม่ได้เล่นที่ไหนในช่วงนี้
มือที่แม่เคยหอมก็กลับมาซ้อมมาตีแม่ก็แม่ด่ากูก็ต้องต่อยแล้วอะมึงเป็นพ่อกูนะ อืม สล็อตมันว่างสามไงแต่ลุงอยากได้พวกฝีมือโหดๆแบบเก่งๆเลยอะ เป็นอันเนี้ย แต่ถ้าเอาตรงๆนะไม่แน่กูอาจจะไม่กลับก็ได้นะ
อ้าวลุงยังไงเนี่ย
เอา ถาวรเนาะ ทิ้งลุงไม่
ดี
เรื่องรายได้ช่างมันนะเรื่องรายได้ช่างมันเอาเปอร์เซ็นต์ไว้เอ้ยไม่ใช่เอาเปอร์เซ็นต์
ๆ
เอาอันนี้ไปก่อนมิตรภาพไปก่อน เรื่องรายได้เมืองช่างมัน
โอ้พี่อยู่นี่ถาวรเลยเหรอ
อ้าวเลี้ยวกับลุงไม่ไรอย่างเงี้ย เรื่องรายได้ช่างมันเนาะ <laughs> อันนี้ <coughs> ผมอะไม่เคยทิ้งน้องแต่น้องอะกำลังจะทิ้งผม มึงเชื่อกูยังเนี่ย ผมอะไม่เคยทิ้งน้องแต่น้องๆอะไม่เคยคิดจะรอผมจะทิ้งผมอย่างเดียวอันนี้คือเรื่องจริง แต่คนไหนรอก็โอเคผมขอบคุณ แต่ถ้าใครไปก็ขอบใจแค่นั้นเอง ปากบอกรัก การกระทำไม่ใช่อะเดี๋ยว อืม อย่าหาว่าบอกว่าผมทิ้งน้องเลยถ้าผมทิ้งน้องจริงอะผม จะพูดเรื่องไงผมไม่มานั่งขึ้นของเสียเวลาให้แบบให้ความสำคัญแบบอุ้ยมึงต้องได้อาวุธอันนี้นะมึงต้องมีอาวุธอันนี้นะอะไรอย่างนี้อย่างนั้นหรอก ถูกไหมล่ะแต่น้องไม่ ในวันที่ผมแบบโดนใบแดงอะใครอยู่กับผมแค่นั้นเอง ทุกคนก็น่าจะรู้คำตอบอยู่แล้วป่ะ อืม ไหนคนไหนอีกคนนะครับที่คัดอะ พี่อีกคนคนไหนอะพี่ก๊อต อะโหลคนนี้ได้เทสยังอะเวทคนไหนอะที่คัดอีก
ด้วยพี่คัดอยู่คนไหนวะพี่ลองคนนี้ยังคนฮูดดำอ่ะที่พี่สนใจอ่ะ
มากูต้องเป็นอะไรมากูมาเชียร์กับผมมา มา ครับไม้ก็ได้มาครับไม้
ไม้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ กูอยากให้ลุงได้น้องในแก๊งสักคนว่ะที่แบบว่า ไม่ได้เล่นอยู่สตาร์ไม่ได้เล่นอะไรแล้วอะ เก่งๆก็เหมือนแบบว่าให้มาอยู่
นะ
JK ถาวรอะคนดูว่าคนไหนที่อยากได้อยู่ JK ถาวรบ้างวะน้องอะ สักคนหนึ่งอะ แบบเก่งๆมีฝีมืออะ <laughs> ไอ้มือความฝันมันอยากอยู่ JK อยู่แล้วไอ้นั้นไม่ใช่ไอ้นั้นมันมีแก๊งของมันกากีดัง โดนไหมเดี๋ยว เฮ้ย โอ้ควยกูตาย โฮมไม่มีเวลา โฮมไม่ยังไม่ได้คำตอบเลย เอาคนนิสัยดีไม่เป็นเกลียวลุงรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันแบบอยู่กับได้ดีอะได้ดีอยากให้น้องได้ดีอะไม่ใช่อยู่กับไอ SMD ไม่ได้ดีนะเว้ยอยากให้แบบว่าเป็นแบบ ถ้าเหมือนในหนังก็แบบว่าแบบตอบแทนอะ
โดสุดท้ายแล้ว30 บาทนี้เป็นค่าข้าวให้ลูกผมได้ 2 วันแต่ผมเลือกพี่ครับไอดอลของผม
ตอบแทนในการที่แบบว่าเรามาอยู่กับเขาอะ แล้วคนนั้นต้องภักดีกับลุงด้วย ขอบคุณครับ ล่วง กูหัวแข็งแม่งเลย กูหัวแข็งแล้ว โอ้คุย โอจูดี้ไว้ก่อนเลย เฟรม S4 มันไม่ได้เก่งมันไม่ได้เก่งลุงอยากได้ตัวเก่งๆอย่าตอบแทนในการให้ลุงให้คนดีๆเก่งๆกับลุงสักคนอะ แบบไม่เสียใจอะที่แบบว่า อยู่ JK แบบรักด้วย JK ด้วยรัก SMD ด้วยอย่างเงี้ย
โด
ไม่ คือเฮียคนละคนเดียวกัน
พี่พูดไม่จาไม่
ลีโอไม่ได้ลีโอไม่ได้
แล้วเป็นเฮียอะไรวะ
เฮ้ยโด
ไอ้หลุยไง
โอ้ไอหลุยสภาพมันจะเล่นขนาดมันอยู่ซาเวียมันยังออกเลย
แหม่ม JAK
แหม่ม JK อยู่งานมันเกิดพ่อครับตอนนี้ มา มัวซองกันไป มัวซองกันไป ได้อยู่เบสได้อยู่น้องคนเนี้ย
คือใครวะ
คนไหน
เนี่ยได้เกิดใหม่อีกรอบ <laughs> ได้อยู่ <laughs> แต่มันมีข้อดีของมันนะมันมีข้อดีของมันแค่นั้นเอง
พี่ต่อ ยังไงเนี่ย ฮะ
ต้องถามลุงครับมันเล่นไม่ได้หรอกเอาตรงๆแต่มันรวยอ่ะมันเล่นไม่ได้แต่มันรวยอ่ะเลือกเอาน้อง
<laughs> แล้วไหนพี่บอกว่ามีแวว
มันแล้วมันมีเวลากันรวยแค่นั้นเอง แต่มันเล่นไม่ได้
ตอนแรกพี่บอกมีแวว
มันยากครับมันยาก
อันนี้ของใครเนี่ยคนของใครเนี่ยอันนี้
มันมีอีกคนนึงอ่ะอาจจะอยู่กับเองได้ถาวรเลย
ใช่
มีอาวุธแล้วด้วย
หัวฟ้านี่
คนในแฟมเก่า
หัวฟ้าน่ะเสื้อดำที่เล่นกับ
ดุกดิก ดุกดิก
ดูดิ
ใช่มันขอพี่แล้วไงว่ามันบอกว่ามันขอไปทำงานอะไรข้างนอกแต่มันยังเล่นอยู่นะมันเล่นอยู่มันยังหางานทำไม่ได้เลย เปลี่ยนใจก็ได้เปลี่ยนใจบอกมันอ่ะ มันก็ยังเล่นอยู่ของมันอ่ะแต่โอ้ยมันมาตลอดนะ แต่มันน่าจะรักที่แฟมมากกว่ามันมีบวกหกอะไม้บวกหกปืนบวกห้าอะไรอย่างเงี้ยบวกหกบวกห้า เก่งเหมือนกัน น่าจะอยู่ JK ได้ถาวรตัวเนี้ย เพราะเพื่อนๆมันอยู่ที่นี่หมดเลยไง
ดีงับแหม่จับ
ดีงับแม่ม
พี่แก้กับคนหัวฟ้าใหม่ได้ไหมพี่ต๊อด
หัวฟ้าไหนครับ
นี่หัวฟ้าเสื้อขาวนี่
หัวฟ้าคนแรกอ่ะ
ทำไมอ่ะ มาดิมาดิมาดิน้องมา
เอายกหนึ่ง
10 วินนะพี่ต๊อดขอ10 วินได้ไหม
ได้
ครับได้ครับได้
ไอ้แฟงเป็นไงโหดไหมสำหรับเองอ่ะ
เล่นเป็นเว้ยเล่นเป็น
มันก็เล่นเป็นอะจากที่ดูอะ
พ่อคนไหนตะ
อืมได้ของแม่แมป มีนะนู่นเอาอะไร
ค่าเหล้าค่ายา
โดนไว้อะ คุย ไปโดนทิกใหม่เสียงเนี่ย
เคยชนะบ้างไหมเนียตา
เคยครับ โอ้ควรโดนไว้อะ สรุปบัตรได้เข้าใหม่ครับไม่รู้ครับผมขอเทสก่อนตั้งใจเล่นก่อนนะ แป๊บนึง โอ้กูโดนได้ยังไงวะไอ้เหี้ยโดนว่ะ3-1เลยอ่ะ โดนมันอยู่เนี่ย โอ้ยอะไรวะ เอาเลย ขอซิซิก้าหน่อยดิ โอ้กูโดนได้ยังไงวะเนี่ย ตั้งใจก็จะใส่ ดีเฮตั้มเป็นหัวแก๊งเหรอนึกว่าพี่เกต มาไอ้เหี้ยต้องให้กูแบบสโมกวีกไอ้เหี้ย